สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Pamelo Insider นะคะ วันนี้เราจะทดลองการทำน้ำนมข้าวโพดนะคะ ไม่คิดเลยค่ะว่ามันทำง่ายมาก เราก็นำข้าวโพดนะคะมาต้มนะคะ แล้วจากนั้นก็มากวานนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปในเครื่องปั่นนะคะ ผสมน้ำนิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าจะให้อร่อยนะคะ ใส่เนยนิดนึงนะคะ แล้วก็เอามากรองนะคะ เอากากออก แยกน้ำออกนะคะ แล้วเราก็เอากากเนี่ยสามารถนำไปทำไปทอดเป็นทอดมันข้าวโพดได้อีกนะคะ จากนั้นเราก็นำมาเคี่ยวนะคะ ด้วยไฟอ่อนๆนะคะ อย่าแรงนะคะ เพื่อที่ให้น้ำข้าวโพดน่ะไม่แตกเป็นชั้นกันนะคะ เราใส่แป้งมันนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อย จากนั้นคนจนน้ำนมแบบเป็นปุบๆๆแล้วก็นำมาใส่ขวดแล้วก็แช่เย็น และนี่ก็คือน้ำนมข้าวโพดแช่เย็นนะคะของเราค่ะ ชอบคลิปนี้กดติดตามให้ด้วยนะคะ